ฮอตเซีย ดอท คอม ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่สนขนส่งสวรรณเขตนะครับ พอดีมีรถจากไทย เข้ามาเป็นรถของสวรรณเขตมุกดาหารนะครับ ราคารถของ สวรรณเขตมุกดาหารอยู่ที่คนละ สี่สิบห้า บาท หรือประมาณ สิบ สิบสามพันกีบนะครับ นี่ก็บรรยากาศตอนที่ลงจากรถนะครับ รถของที่วิ่งระหว่างไทยกับลาวเนี่ยมีรถของสองประเทศนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถของไทยเนี่ยตัวหนังสือก็จะเป็นไทยอย่างนี้ครับ เขียนมุกดาหารสวรรณเขต ถ้าเกิดเป็นรถของฝั่งลาวก็จะเขียนว่าสวรรณเขตมุกดาหาร เขียนเป็นภาษาลาวนะครับ ที่สถานีขนส่งแห่งนี้ ทำค่อนข้างดีเลยนะครับ มีรถไปที่เวียดนามด้วย ไป ฮานอยคนละแปดร้อยบาท แล้วก็มีที่นั่งอะไรเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ร้านอาหารอยู่รอบๆ นอกจากรถที่ไป ที่เวียดนามแล้วก็ยังมีขนส่งภายในประเทศของเขาเองนะครับ มีรถไป เวียงจันทร์ ปากเซ ปากซ่อง นะครับ มีหลายอย่างเลย นี่คือบรรยากาศของ สถานีขนส่ง สวรรณเขตครับ มาถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ มีรถไปปากเซ อาจจะปือเซกอง นี่รถไปเวียงจันทร์ เที่ยวให้สนุกนะครับ ข้ามมาที่สวรรณเขตก็ต่อรถจากที่นี่ไปสะดวกครับ ไม่ยาก รถออกวันหนึ่ง รถที่ไป ที่ จากวิ่งระหว่างไทย มุกดาหารกับ สวรรณเขตนะครับ มีวันละหกเที่ยว ก็เริ่มตั้งแต่เช้าแล้วหมดเที่ยวสุดท้ายประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ ก็ถ้าเกิด จะมา ที่ลาวหรือจากลาวไปที่ไทยก็กะเวลาดูให้ดีนะครับ